วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่กสทช.กำหนดให้บริษัทไทยทีวีต้องจ่ายเงินค่าประมูลที่ยังไม่ได้จ่ายอีกห้างวดนะครับรวมเป็นเงินกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทซึ่งหากไม่สามารถจ่ายได้กสทช.นั้นจะแจ้งต่อธนาคารตามขั้นตอนเพื่อขอยึดหลักทรัพย์ค้ำประกันและเพิกถอนใบอนุญาตครับ สำนักงานกสทช.ไม่อนุญาตให้ช่องไทยทีวีออกอากาศตั้งแต่ปลายเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ตามคำสั่งพักใช้ใบอนุญาตประกอบกิจการ เนื่องจากบริษัทไม่ได้จ่ายค่าประมูลงวดที่สอง สองร้อยแปดสิบแปด ล้านบาทซึ่งเลยระยะเวลาที่กำหนดต้องจ่ายตั้งแต่กลางปีที่แล้ว ไทยทีวีเป็นบริษัทที่ชนะประมูลทีวีดิจิทัลสองช่องนะครับเริ่มออกอากาศได้เพียงปีเศษก็แจ้งต่อกสทช.เมื่อกลางปีที่แล้วว่าต้องการส่งคืนใบอนุญาตประกอบกิจการเพราะว่าขาดทุน จากแผนงานการเปลี่ยนผ่านทีวีดิจิทัลทั้ง ยี่สิบสี่ ช่องที่ไม่เป็นไปตามแผนงานของกสทช.และยื่นฟ้องต่อศาลปกครองกลางด้วย นายสมบัติลีลาพตะรักษาการรองเลขาธิการกสทช.ระบุว่าหนึ่งในเงื่อนไขที่จะยกเลิกประกอบกิจการได้คือต้องจ่ายประมูลให้ครบ ซึ่งขณะนี้ไทยทีวียังไม่ได้จ่ายอีกห้างวดเป็นเงินกว่า หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาท และหากไม่จ่ายภายในวันนี้ก็จะเสนอให้เพิกถอนใบอนุญาตประกอบกิจการ รวมถึงจะแจ้งธนาคารกรุงเทพในฐานะผู้ค้ำประกันนะครับว่าจะยึดหลักทรัพย์ค้ำประกันหรือแบงก์การันตีที่บริษัททำไว้กับธนาคารภายใน สามสิบ วันและแจ้งต่อสถานีโทรทัศน์ไทย พี บี เอส ในฐานะผู้ให้บริการโครงข่ายให้ยุติการเผยแพร่สัญญาณภาพของทั้งสองช่อง ขณะที่นายสุชาติชมกุลที่ปรึกษาฝ่ายกฎหมายบริษัทไทยทีวีได้ยื่นฟ้องศาลปกครองเมื่อวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาขอให้กสทช.ชดเชยค่าเสียหายหนึ่งล้านบาทจากมติพักใช้ใบอนุญาตไม่ชอบด้วยกฎหมายทำให้บริษัทเสียหายจากการหยุดออกอากาศ พร้อมยืนยันว่าไทยทีวีไม่ต้องการประกอบกิจการทั้งสองช่องอีกต่อไปแต่ว่าจะเน้นผลิตรายการให้กับสถานีโทรทัศน์ช่องอื่นแทน ไทยทีวีเป็นหนึ่งในบริษัทที่ชนะการประมูลทีวีดิจิทัลใน ยี่สิบสี่ ช่องนะครับมีนางพันธิพาสกุลชัยเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารประกอบกิจการสองช่องได้แก่โลกาเป็นประเภททีวีช่องรายการเด็กเยาวชนและครอบครัว ส่วนไทยทีวีเป็นประเภทกลุ่มช่องข่าวครับ